สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงคนรอรักเก่านะคะ ของชาวธาตุไฟ ชาวธาตุไฟคือชาวราศีเมษสิงห์ธนูนะ อ่าเรามาดูกันว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ตอนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง จะมีโอกาสได้กลับมา return คืนดีกันหรือเปล่านะคะ อ่าดูพลังงานของชาวธาตุไฟก่อนนะ ไพ่ใบแรกค่ะ สิบถ้วย ห้าไม้สองไม้ สี่ไม้ กำลังคิดถึงค่ะ ตอนนี้คิดถึงเขาเนาะ แล้วก็เฝ้ารอการกลับมาของเขาค่ะ ปัญหาระหว่างคุณกับเขาก็ค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ มีปัญหามีประเด็นกันก่อนที่จะแยกย้ายกันไป ก่อนที่จะห่างกันไปอะค่ะ Nine of Swords อาจจะเป็นเรื่องความหึงหวงนะ สองถ้วย Eight of Swords Eight of Pentacles สิบเหรียญค่ะ Wheel of Fortune อ่า โอเคค่ะ อ่า พลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ ที่รอรักเก่าก็บอกเลยว่า ตัวคุณเองถามว่ามีคนใหม่ๆเข้ามาแอบปิ๊งแอบชอบแอบมองไหมมีค่ะ แต่คุณไม่ได้เปิดใจนะ ในตรงนี้ค่ะ เอ่อ ระหว่างอยู่กับเขาหรือตอนที่มีเขาอยู่อ่ะ คุณรู้สึก happy ending แล้ว คาดหวังไปถึงการสร้างอนาคตร่วมกันนะคะ แต่ก็บอกเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะที่มันไม่เป็นไปอย่างที่คิดในตรงนี้เป็นเรื่องของ เอ่อ วุ่น ความวุ่นวายของบุคคลที่สามเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์หรือความมีเสน่ห์ของเขาเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้เกิดประเด็นความหึงหวงกันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขานะ ปัญหาประเด็นตรงนี้ค่ะ มันทำให้เกิดความเข้าใจผิด ทำให้เกิดความระหองระแหง เกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้นนะ ณ นาทีนี้ตอนนี้บอกเลยค่ะว่าอยากให้เขากลับมา อยาก return คืนดี ถ้าเป็นไปได้ชาวธาตุ ชาวธาตุไฟนี่แหละค่ะ ที่อยากจะติดต่อกลับไปเนาะ เพราะว่ามันเหมือนกับยังไงแล้วอะมั่นใจว่าเป็นเขา อ่า และในตรงนี้นะคะ เอ่อ ในหลายๆคนก็บอกเลยว่าอาจจะเป็น เอ่อ เรื่องของครอบครัวที่มีปัญหามีประเด็นเกิดขึ้นมาได้ เช่น เอ่อ อย่างเช่นพ่อแม่พี่น้องของเขา พ่อแม่พี่น้องของคุณอาจจะยังไม่ ยังไม่ เขาเรียกอะไร ยังไม่ยอมรับในคู่ของคุณ แล้วทำให้เกิดประเด็นกันในตรงนี้ก็เป็นไปได้เช่นกันค่ะ เออ แต่ก็บอกเลยนะคะว่ายังไงแล้วสุดท้ายแล้วอ่ะ คุณคิดคุณทบทวนแล้วเขาก็ยังเป็นคนที่ใช่ที่สุดสำหรับคุณนะคะ อืม มีโอกาสที่จะได้กลับมาคุยกันไหมมีนะ แต่ว่ามันไม่ได้ราบรื่น แล้วก็ยังคงต้อง มันยังเจอกับเรื่องเดิมๆปัญหาเดิมๆอะนะอืม เพราะว่าพลังงานขึ้นมาก็ถามว่ามีโอกาสที่ได้เจอไหมมีค่ะ เพราะ Eight of Pentacles ขึ้นมา แต่ Eight of Swords ขึ้นมาเหมือนกับว่ามีโอกาสได้เจอ แต่ว่ามันเป็นความไม่ราบรื่นหรือว่า เอ่อ ยังไม่เข้าใจกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่ายังมีความหวาดระแวงอยู่ หรือการกลับมาคุยกันครั้งนี้มันก็ เป็นอะไรที่คุณทั้งคู่ต้องปรับตัวกันจริงๆอะค่ะ เพราะยังไงแล้วเนาะเลือกที่จะมีกันและกัน ก็ต้องเลือกที่จะปรับตัวเข้าหากันค่ะ Wheel of Fortune ขึ้นมานะคะ มันเหมือนกับว่ายังต้องใช้เวลาอยู่เนาะในตรงนี้ค่ะ เหมือนว่าเอ่อหาโอกาสหาเวลาที่จะมาคุยกันณตอนนี้เวลานี้บอกเลยว่าพยายามที่จะคิดทบทวนนะว่าเรื่องราวที่ผ่านมาอาจจะเป็นเขาผิดหรือคุณผิดแต่คุณพยายามที่จะกลบมันไว้คุณพยายามที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ให้ได้หรือเลือกที่จะให้โอกาสเขาค่ะ โอเคค่ะเรามาดูกันนะคะว่าเขาคิดที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้ไหมคะ เจ็ดถ้วยสามถ้วยคิดนะ เจ็ดดาบเขาถึงเขาไม่ติดต่อคุณเขาก็ follow up คุณอยู่นะตามคุณอยู่สอดส่องคุณอยู่เหมือนกับว่าตามส่องตามดูตามเช็คอยู่นะคะทางโซเชียลเนาะหรือทางที่เขาสามารถที่จะดูได้ติดต่อได้นะเขาดูว่าตัวคุณเองเป็นยังไงบ้างตอนนี้อืม เขายังต้องการที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะคะสี่ถ้วย แต่เขายังโกรธอยู่นะ เก้าดาบยังมีปัญหามีประเด็นที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาเนาะที่เขายังโกรธอยู่แล้วก็ขอเวลาเนาะที่จะปรับตัวขอเวลาที่จะ เขาเรียกปรับตัวเองอะตกตะกอนความคิดตัวเองเนาะก่อนที่จะกลับมาในความสัมพันธ์เนี้ยค่ะก็บอกเลยว่ามีคนใหม่ๆเหมือนมีคนใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์เหมือนกันมีคนใหม่ๆเข้ามาชอบเข้ามา ขายขนมจีบเขาเหมือนกันอะแต่เขายังไม่เปิดใจนะพลังงานตรงนี้ยังไม่เปิดใจค่ะเออแต่ว่ารอเวลารอโอกาสที่จะกลับมาคุยกับชาวธาตุไฟใหม่อีกครั้งหนึ่งเนาะเพราะพลังงานของแปดไม้ขึ้นมาแล้วนะคะมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากๆเลยที่เขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งเนาะ อ่ามาดูค่ะ ถ้าเขากลับเข้ามาแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงเอ่ย เดท มันก็ต้องเคลียร์ใจอะค่ะ The Hermit เหมือนกับว่าที่ผ่านมาเรื่องที่มีปัญหาที่เป็นประเด็นกันเนาะจะได้รับการเคลียร์จะได้รับการปรับความเข้าใจกันค่ะ The Hermit King of Wands เนาะก็ความสัมพันธ์จะไปได้แบบเรื่อยๆแต่ว่ามันไม่หวือหวาไม่หวานแบบไม่โรแมนติกนะจะเป็นอะไรที่เหมือนเดิมอะ นิ่งๆเรียบๆอะค่ะแต่มัน ยังไงแล้วเขายังไม่อยากเปลี่ยนใจในตอนเนี้ยอืมการกลับมาครั้งนี้ก็เป็นการให้โอกาสกัน ก้าวไม้เจอกับปัญหาเดิมๆเรื่องเดิมๆค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้ถอดใจนะ เจ็ดไม้อ่ะก็วุ่นวายพอสมควรค่ะการกลับมาครั้งนี้คุณกับเขาก็ยังเกิดประเด็นเกิดปัญหาเรื่องเดิมๆแล้วก็ยังที่ต้องแบบ ประคับประคองกันไปอยู่อ่ะยังต้องปรับความเข้าใจกันอยู่เหมือนกับว่าตอนแรกๆก็คิดว่าจะปรับได้เนาะพอสุดท้ายแล้วยังไงแล้วเออคุยกันไปแล้วดีกันไปแล้วอ่ะเรื่องเดิมๆก็เกิดขึ้นปัญหาเดิมๆก็เกิดขึ้นนะคะความวุ่นวายก็เกิดขึ้นเหมือนเดิมในตรงนี้ต้องระมัดระวังนะในการกลับมาครั้งนี้ค่ะความสัมพันธ์มันไม่ได้ดีขึ้นกว่าเดิมแต่มันจะเจอกับปัญหาเดิมๆนะ อ่ะเรามาดูกันนะคะว่าชาวธาตุไฟคะจะมีคนใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์ไหมเอ่ย The Hierophant ค่ะ Page of Pentacles เก้าถ้วย หกดาบ อืม The Emperor จะมีคนใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ เอ่อ King of Pentacles นะคะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ แต่ก็บอกเลยว่าตัวคุณเองอะตัดใจจากคนเก่าไม่ได้ คนใหม่ๆจะเป็นรักสายเปย์นะ จะเป็นคนที่อายุมากกว่า จะเป็น เอ่อ คนที่แบบมีอีโก้นิดนึง อืม คนคนนี้ค่ะ ก็เป็นคนที่ตัวคุณเองก็เป็นที่ปรึกษาของคุณได้ คุณจะรู้สึกอบอุ่นใจถ้าคนคนนี้เข้ามานะ แต่ก็บอกเลยค่ะว่าคุณจะเปิดใจได้ต่อเมื่อคุณ move on จากความสัมพันธ์เดิม ถามว่าดีกว่าเดิมไหมในตรงนี้ เขาเป็นที่ปรึกษาของคุณได้ เขาเป็นคนที่เข้ามาเติมเต็มในชีวิตคุณนะคะ Nine of Pentacles The Sun Nine of Pentacles ห้าถ้วย แต่คุณเองนี่แหละที่ยังไม่อาจที่จะลืมเลือนกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ความสัมพันธ์เดิมที่เป็นอยู่ ทำให้ตัวคุณเองค่อนข้างที่จะ เอ่อ คิดเยอะคิดมากอะค่ะ ไม่สามารถที่จะ เอ่อ เขาเรียกอะไร คบโดยปัจจุบันทันด่วนได้เนาะ เพราะว่ายังรู้สึกผิดหวังเสียใจกับความรักเดิมๆ คนเก่าๆ แล้วมันทำให้คุณเองยังไม่เปิดใจอะค่ะ ในตรงนี้จะเปิดใจได้ต่อเมื่อ move on แล้วเนาะ อืม ก็บอกเลยค่ะว่าคนคนนี้ที่จะเข้ามา เขาจะเป็นคนที่สามารถ take care ดูแลคุณได้ แล้วก็ทำให้คุณแบบมีความหวังอีกครั้งหนึ่งเนาะ ในหลายๆคนค่ะ ชาวธาตุไฟที่รู้สึกผิดหวังที่รู้สึกว่า อ่า ต้อง move on กันจริงๆแล้วอะ ถ้าเจอกับคนคนนี้เข้ามา เขาเป็นคนที่คุณสามารถที่จะ เขาเรียกเปิดใจคุยได้อะค่ะ เพราะว่าเขาจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคุณนะคะ คนคนนี้นะ ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับชาวธาตุไฟนะคะ ราศีเมษสิงห์ธนูเนาะ ที่รอรักเก่าอยู่นะคะ ก็บอกเลยว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยที่คุณทั้งคู่จะได้กลับมาคุยกัน กลับมาได้สานความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่ง เคลียร์ใจกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ราบรื่นและไม่ ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคิดอ่ะ มันไม่ได้ดีกว่าเดิม แต่ว่าจะเจอกับปัญหาเดิมๆ เรื่องเดิมๆอะค่ะ เหมือนการกลับไปอ่านหนังสือเรื่องเดิมนะ แต่ก็บอกเลยค่ะว่ายังไงแล้วชาวธาตุไฟตัดใจจากเขายากเนาะ ด้วยใจรักใจผูกพันค่ะ แล้วก็มีโอกาสที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์เนาะ จะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคุณได้ค่ะ ยังไงแล้วมิกาก็ขอให้ปัญหาต่างๆนะ คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะคะ แล้วขอให้ความรักความสัมพันธ์กลับมาสมหวังนะ ถ้าเขายังเป็นคนที่ใช่ ยังเป็นคนที่ เอ่อ ยังไงแล้วยังสามารถปรับความสัมพันธ์ได้ ยังไปต่อกันได้ ก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมา happy ending เหมือนเดิมนะคะ แล้วกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ